สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดของเพจ Facebook กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เรายังติดตามภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ช่วงนี้เป็นการถ่ายทอดสดในช่วงที่ 3 นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุง1นะคะที่ตำบลป่าไร่อำเภอ Aranyaprathet จังหวัดสระแก้วค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็ได้มาให้การต้อนรับท่านนายกนะคะท่านร้อยตำรวจตรีสมเกียรติถาวรกุลค่ะเป็นครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุง1ค่ะซึ่งก็ได้มีการทักถามพูดคุยนะคะกับคุณครูในโรงเรียนด้วยนะคะซึ่งที่นี่นะคะเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ที่อำเภอ Aranyaprathet จังหวัดสระแก้วค่ะมีนักเรียนนะคะอยู่106 คนค่ะแล้วก็มีคุณครูนะคะอยู่ประมาณ20 คนค่ะซึ่งที่นี่ก็มีการให้การเรียนการสอนนะคะตามรูปแบบของการเรียนการสอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีพื้นที่ในการที่จะฝึกอาชีพให้กับน้องๆนักเรียนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกผักเลี้ยงไก่การทำการเกษตรต่างๆนะคะซึ่งที่นี่ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะมาเยี่ยมเยียนน้องๆนักเรียนนะคะในการเรียนการสอนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค่ะซึ่งที่นี่นะคะเคยได้เป็นเกียรติในการรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถึง2ครั้งด้วยกันค่ะสำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะคะที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุง1แห่งนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นโรงเรียนที่ดูแล ลูกๆหลานๆของพี่น้องชาวหมู่บ้านหนองยาปล้องและหมู่บ้านป่าไร่ด้วยนะคะที่มีการให้การเรียนการสอนค่ะก็นักเรียนที่มาเรียนนะคะก็จะมีทั้งเด็กในหมู่บ้านแล้วก็เป็นเด็กชาวกัมพูชาด้วยนะคะที่ เขาได้มาติดตามคุณพ่อคุณแม่นะคะมารับจ้างทำงานอยู่ในพื้นที่ของตำบลป่าไร่ของอำเภอ Aranyaprathet ค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็ต้องบอกว่าอยู่ห่างจากชายแดนอำเภอชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยประมาณสัก10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะตอนนี้ก็ท่านนายกก็เข้าไปเยี่ยมเยียนน้องๆนักเรียนนะคะที่ได้มีการเรียนการสอนกันอยู่ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการไปมอบสิ่งของนะคะให้กับน้องๆนักเรียนด้วยค่ะก่อนที่จะมานะคะท่านนายกก็ได้มีการติดตามถามข่าวกับทางโรงเรียนนะคะว่าที่โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนกี่คนนะคะแล้วก็ขาดอะไรบ้างอยากได้อะไรบ้างแล้วก็มีการจัดหานำมามอบให้กับน้องๆในวันนี้ค่ะนอกจากนั้นนะคะที่นี่ค่ะเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนบริเวณชายแดนเนอะก็เลยทำให้จะต้องมีการเตรียมพร้อมนะคะในการซ้อมรับมือเหตุฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แผน แผนเผชิญเหตุนะคะแล้วก็มีการซ้อมในการหลุมหลบภัยด้วยนะคะถ้าหากว่าเกิดกรณีฉุกเฉินค่ะ ก็มีการเตรียมนะคะในการทำซักซ้อมแผนเผชิญเหตุการอพยพนักเรียนแล้วก็มีการทำบังเกอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยหลังจากที่มอบของที่จุดนี้เสร็จแล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็จะไปเยี่ยมชมหลุมหลบภัยด้วยนะคะซึ่งหลุมหลบภัยที่นี่นะคะเป็นหลุมหลบภัยในลักษณะของท่อคอนกรีตค่ะแล้วก็มีการทำบังเกอร์คลุมไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ยก็มั่นใจได้นะคะว่าถ้าน้องๆอยู่ในโรงเรียนนะคะคุณครูเนี่ยได้มีการซักซ้อมแล้วก็พาเด็กนักเรียนเนี่ยซ้อมเข้าหลุมหลบภัยกันหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับที่นี่ค่ะซึ่ง เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะวันที่ 23 มิถุนายน 2568 ค่ะท่านนายกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้กันด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการไป เยี่ยมชมการเรียนการสอนของน้องๆนักเรียนนะคะซึ่งอาคารเรียนแห่งนี้ค่ะได้รับการสนับสนุนจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะเป็นเสียงเด็กๆนักเรียนนะคะสวัสดีครับนะคะก็น่ารักมากๆเลยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ติดตามท่านนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะไปรับกันที่ กองพันทหารราบที่3นะคะไปที่โรงเรียน Aranyaprathet ค่ะแล้วก็ไปที่จุด หน้าด่านคลองลึกนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะหลังจากรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยี่ยม ทหารนะคะทหารกองร้อยทหารพรานที่ 1202 นะคะที่บ้านป่าไร่แต่ว่าตรงจุดนั้นเนี่ยไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้านะคะสื่อมวลชนก็เลยมาปักหลักรอกันอยู่ที่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีสื่อมวลชนมากมายเลยนะคะท่านน้องๆนักเรียนก็มายืนรอต้อนรับท่านนายกนะคะน้องๆอาจจะประหม่าสักนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีหลายๆบุคคลสำคัญนะคะที่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนค่ะทั้งนักข่าวทั้งผู้นำประเทศนะคะก็น้องๆก็มีการซักซ้อมนะคะในการที่จะต้อนรับท่านนายกกันมาเป็นอย่างดีค่ะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะท่านนายกก็ร่วมถ่ายรูปกับน้องๆนะคะบรรยากาศของน้องๆที่นี่น้องๆอาจจะเขินอายกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าในช่วงเช้านะคะที่โรงเรียน Aranyaprathet เนี่ยโอ้โหตอนนั้นเราปิดไลฟ์ไปแล้วเนาะเสียดายที่ไม่ได้ให้คุณผู้ชมนะคะได้ชมบรรยากาศค่ะน้องๆก็มีการไปขอถ่ายรูปเซลฟี่นะคะกับท่านนายกรัฐมนตรีค่ะอย่างเป็นกันเองเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้นำน้องๆที่เรียนอยู่ในห้องเรียนค่ะออกมาถ่ายรูปร่วมกับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดน ประชารัฐบำรุง1นะคะก็ น้องๆเรียบร้อยกันมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ มายืนให้การต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีกันนะคะนอกจากนี้ก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Sa Kaeo ด้วยค่ะที่มีเดินทางมาร่วมกับคณะของท่านนายกนะคะและตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปมอบของนะคะแล้วก็ไปเดินชม บังเกอร์นะคะหลุมหลบภัยของน้องๆค่ะที่ทางคุณครูนะคะไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดีนะคะก็เป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งคุณตำรวจนะคะที่คอยดูแลน้องๆในพื้นที่อยู่ตอนนี้นะคะ ได้ลูกบอลกันคนละลูกนะคะนี่ชอบเลยนะคะก็น้องๆนะคะก็หลายๆท่านนะคะก็เรียกว่าเป็นความฝันของน้องๆเนาะข้าวของเล็กๆน้อยๆทั้งขนมเอ่ยลูกฟุตบอลเอ่ยอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆนะคะเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากเมืองพอสมควรเลยค่ะก็ ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ไปซื้อของเหมือนกับคน เด็กๆในเมืองนะคะท่านนายกก็เลยเอามาให้ถึงที่เลยค่ะก่อนที่จะมาเนี่ยท่านนายกก็มีการสอบถามล่วงหน้าก่อนแล้วนะคะว่าน้องๆที่โรงเรียนนี้เนี่ยขาดอะไรบ้างอยากได้อะไรบ้างนะคะก็ได้มีการนำมามอบให้จัดหามามอบให้ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะก็จะเห็นเป็นภาพบรรยากาศที่นักข่าวนะคะที่ลงพื้นที่ในจังหวัด Sa Kaeo นะคะติดตามท่านนายกมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่มอบของไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านนายกก็จะมา ตรวจเยี่ยมนะคะบังเกอร์หลุมหลบภัยของน้องๆนักเรียนด้วยนะคะเพราะว่าหลุมหลบภัยของน้องๆที่นี่นะคะก็เป็น หลุมหลบภัยในลักษณะที่เป็นท่อคอนกรีตค่ะค่อนข้างที่จะต้องย่อตัวจะแคบสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่า ปลอดภัยในระดับสูงเลยนะคะจากท่านปภ.จังหวัด Sa Kaeo ให้ข้อมูลมานะคะโดยหลุมหลบภัยที่นี่ค่ะก็คือเขาจะเป็นลักษณะของเป็นท่อนะแล้วก็มีทำบังเกอร์ครอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีการป้องกันได้แล้วก็อยู่ใต้เรียกว่าใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะก็จะมีการเบี่ยงเบนวิถีกระสุนได้อะไรได้ประมาณนี้นะคะท่านปภ.จังหวัดก็ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของทีมสวท.Sa Kaeo ไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็จะเป็นการพูดคุยแนะนำนะคะสถานที่ที่ทำบังเกอร์ทำหลุมหลบภัยให้กับท่านนายกนะคะเดี๋ยวท่านนายกก็จะเข้าไปดูในส่วนของหลุมหลบภัยตรงนี้ค่ะซึ่งหลุมหลบภัยตรงนี้นะคะท่านปภ.บอกว่าเพียงพอนะคะที่จะ รองรับนักเรียนถึง106คนแล้วก็คุณครูอีก21คนค่ะคุณผู้ชมอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศการเยี่ยมชมหลุมหลบภัยของน้องๆนะคะช่างภาพก็ รอนะคะที่จะถ่ายรูปท่านนายกนะคะกับที่หลุมหลบภัยนะคะก็ เข้าใจนะคะหลายๆท่านก็อยากจะได้ภาพนะคะในช็อตเด็ดนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักเนอะที่ท่านนายกจะลงมาถึงที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นแล้วก็คึกคักกันมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ของจังหวัด Sa Kaeo ค่ะก็เรียกว่าคลายบรรยากาศความตึงเครียดในพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านของจังหวัด Sa Kaeo ได้พอสมควรเลยละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ท่านนายกเนี่ยยังมีกำหนดการนะคะในการที่จะเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอาสารักษาดินแดนและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบนะคะซึ่งชรบเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าของจังหวัด Sa Kaeo เนี่ย มีความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่ อยู่ตามแนวชายแดนเนอะจะต้องมีการตรวจตาตลอดเวลาค่ะเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเนี่ยก็เยอะแล้วทหารพรานอีกกองกำลังบูรพาอีกก็ยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมก็ยังต้องมีการใช้กำลังของสมาชิกอาสารักษาดินแดนและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบมาร่วมด้วยค่ะก็เรียกว่าเป็นด่านชุมชนนะคะด่านแรกในการที่จะช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นคุณพรหมพัฒน์สอนนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของปภ.จังหวัด Sa Kaeo ค่ะที่ได้มีการรายงานนะคะในเรื่องของหลุมหลบภัยให้กับท่านนายกได้รับทราบค่ะซึ่งที่จังหวัด Sa Kaeo นะคะเพิ่งจะมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังของจังหวัด Sa Kaeo ไปนะคะในการที่จะเตรียมความพร้อมในการที่จะ รับมือกับสถานการณ์ความไม่สงบในกรณีต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมคือถ้าหากว่ามีการปะทะนะคะเราจะย้ายเด็กไปไหนย้ายคนแก่ไปตรงไหนนะคะตรงไหนที่เรียกว่าจุดปลอดภัยตรงไหนที่เป็นจุดของทหารตรงไหนที่เป็นจุดของ ในอำเภอของฝ่ายปกครองนะคะอันนี้ก็มีการวางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เสร็จจากหลุมหลบภัยนะคะก็แวะทักทายคุณครูนะคะที่รอเสิร์ฟน้ำกันอยู่สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ต้องแวะถ่ายรูปด้วยนะคะวันนี้ท่านนายก หน้าตาแจ่มใสมากๆนะคะแล้วก็มีการทักทายตั้งแต่เด็กๆนักเรียนที่โรงเรียน Aranyaprathet แล้วนะคะแล้วก็พอมาถึงที่นี่คุณครูก็มีการได้ถ่ายรูปร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นเกียรติด้วยนะคะก็ต้องขอแสดงความ ยินดีเนาะกับคุณครูนะคะที่ได้มีการต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะท่านนายกก็ได้มาเยี่ยมถึงโรงเรียนเลยนะคะหลายๆท่านก็ตื่นเต้นกันมากๆนะคะว่าโอ้ยท่านนายกมาถึงบ้านเลยนะคะวันนี้ก็ได้มีการเตรียมการต้อนรับกันเป็นอย่างดีเลยค่ะวันนี้นะคะก็ท่านนายกก็เดี๋ยวจะไปยังจุดต่อไปกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะต้องขออนุญาตจบไลฟ์กันสักครู่หนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวไปติดตามภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในการ เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอาสารักษาดินแดน และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านกันนะคะ ตอนนี้ท่านนายกก็ออกไปแล้วนะคะ หลายๆท่านก็ จับจ้องนะคะว่าทะเบียนนายกทะเบียนอะไรนะคะ อันนี้เล็งกันเองนะคะ ค่ะ และช่วงนี้นะคะขออนุญาตจบไลฟ์สักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อในจุดสุดท้ายค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ